ใครที่ลืมรหัสผ่าน kplus พอกดเปิดแอปเข้ามาแล้วจำรหัสเข้าแอปไม่ได้ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ตรงด้านล่างนะคะ มีคำว่าลืมรหัสผ่าน ใครที่ลืมรหัสผ่านนะคะ ให้กดตรงคำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้ค่ะ จากนั้นระบบจะให้เราเลือกวิธีการตั้งรหัสผ่านใหม่ โดยเราสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยการใช้บัตรเดบิตนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตรเดบิต สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่โดยการใช้บัตรประชาชนได้เลย ซึ่งไม่ว่าเราจะเลือกตั้งรหัสผ่านใหม่ด้วยบัตรเดบิต หรือว่าด้วยบัตรประชาชนนะคะ เราจะไปทำวิธีการเดียวกัน ก็คือนำบัตรตัวจริงไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM นะคะ ตอนนี้ให้เรากดเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้บัตรใบไหนในการไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เดี๋ยวในคลิปนะคะ จะเลือกการตั้งรหัสผ่านใหม่ด้วยบัตรประชาชน ก็จะกดลงไปตรงนี้ค่ะ พอกดเสร็จจะมีข้อความขึ้นมาถามว่า คุณต้องการดำเนินการตั้งรหัสผ่านใหม่หรือไม่ ใครที่ต้องการตั้งรหัสผ่านใหม่ ให้กดลงไปตรงคำว่าตกลงค่ะ จากนั้นระบบจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งว่า ธนาคารได้รับคำขอเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว โปรดดำเนินการยืนยันตัวตนตามคำแนะนำด้านล่าง เมื่อกี้นี้ในคลิปกดเลือกยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน ระบบก็เลยจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งว่า กรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่จุดให้บริการ โดยระบบได้แจ้งเลยนะคะว่าตู้ ATM ที่เราจะไปยืนยันนั้นจะต้องมีสัญลักษณ์คำว่า K Check ID อันนี้นะคะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID กันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารกสิกรแล้วนะคะ แต่ระบบได้แจ้งเราเอาไว้แล้วว่า ตู้ที่จะยืนยันตัวตนได้จะต้องเป็นตู้ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ตู้ซ้ายมือสุดตู้นี้นะคะ พอไปที่หน้าตู้แล้วนะคะ จะมีคำว่ายืนยันตัวตน เดี๋ยวเรากดตรงคำว่ายืนยันตัวตนค่ะ พอกดเสร็จที่หน้าจอจะขึ้นว่าให้เราใส่บัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเราเอาบัตรประชาชนของเราใส่ลงไปช่องนี้นะคะ ช่องที่เขียนว่า K Check ID เครื่องอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะแจ้งให้เราดึงบัตรออก เดี๋ยวเราดึงบัตรออกนะคะ เสร็จแล้วกดตรงคำว่ายืนยันค่ะ ตอนนี้ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ รอจนกว่าธนาคารตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย พอเขาตรวจสอบข้อมูลเสร็จนะคะ จะมีข้อความขึ้นมาว่า ธนาคารตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กรุณาดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชัน ให้เรากดตรงคำว่าจบรายการค่ะ พอเรายืนยันตัวตนเสร็จ ข้อความที่ตู้ ATM จะแจ้งเราเอาไว้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องมาดำเนินการต่อที่แอปพลิเคชัน ตอนนี้ให้เรากดเปิดเข้าไปในแอป kplus เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วที่ตรงด้านล่างจะมีคำว่าดำเนินการต่อ กดตรงคำว่าดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นจะมีข้อความต้อนรับจาก kplus ขึ้นมานะคะว่าคุณได้ทำการยืนยันตัวตนแล้ว เพื่อความปลอดภัยขั้นตอนต่อไปจำเป็นจะต้องสแกนใบหน้า กรุณากดดำเนินการต่อเพื่อทำการสแกนใบหน้านะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เราอ่านรายละเอียดต่างๆที่หน้านี้ดูให้หมดเลยนะคะ ทางธนาคารจะขอให้เรายินยอมในการให้ธนาคารเก็บรวบรวมข้อมูล และการเปิดเผยภาพจำลองใบหน้า เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่ายินยอมค่ะ ก่อนที่จะทำการสแกนใบหน้าจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งว่า กรุณาตรวจสอบว่าคุณไม่ได้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างมากเกินไป หรือว่ามืดจนเกินไปนะคะ และไม่มีบุคคลอื่นอยู่ในกรอบระหว่างที่ทำการสแกน ตอนนี้ถ้าเรารับทราบข้อมูลนี้แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวตอนที่เราสแกนใบหน้า เราจะไม่อยู่ในที่ที่สว่างไปหรือว่ามืดไป และจะต้องไม่มีภาพบุคคลอื่นติดอยู่ในกรอบระหว่างที่เราทำการสแกน ถ้าเราเข้าใจแล้วนะคะ ก็กดตรงคำว่าตกลงค่ะ ที่ขั้นตอนนี้เราก็ทำการสแกนใบหน้าได้เลยนะคะ พอเราสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีคำว่าสแกนใบหน้าสำเร็จ แล้วระบบก็จะพาเรามาอยู่ที่หน้าสร้างรหัสผ่านใหม่ค่ะ ตอนนี้ใครที่ลืมรหัสผ่าน ให้ทำการตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลย พิมพ์รหัส 6 หลักลงไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วระบบจะให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง เราพิมพ์เหมือนเดิมเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พิมพ์รหัส 6 ตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบแจ้งแล้วว่าสร้างรหัสผ่านใหม่สำเร็จ เดี๋ยวเรามาที่ด้านล่างนะคะ กดตรงคำว่าเข้าสู่ kplus ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในระบบของ kplus เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองกดตรงคำว่าธุรกรรมก็ได้นะคะ ระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่านนะคะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจรหัสเดิมอีกแล้ว เรากดรหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งตั้งค่าเมื่อกี้นี้ลงไปได้เลยนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปใช้งาน kplus ได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ